ว่า เออจัด แค่อีน่าบอกเบอร์แล้วมึงแหละ ยังรอจัง มึงอยู่สองน้อยเนี่ย
อยู่เซิงเคเคนี่ค่ะ
อยู่สองแค่แค่นี้
นั่นแหละ
อ๋อมาท่านจริงอะ
เคบือที่เค ยะ ร้อยเพื่อนเราร้อย
เมามาแล้วนะ
ใบใจนะกูว่าไปไหนแล้วมานั่งอยู่กับยิงเออ ไอ้วี่เออ
ไม่กูไม่เคลื่อน มึงจะออกใจกูกูเพิ่งมาพบเดียวดิ หนังท่านหนังท่านใจเย็น
เอ้ย เมาจะไปเม็ด เมาได้แรงออก แม่รบมันก็ไปเทงเดียวมึงเออ รบกับกูเลย
ๆสู้ได้เลย
เฮ้ยคนมันกูได้สู้ไม่ได้ แม่มาที่เลยใส่มันตีบกู
อ่ะ เราเหรอมึงติดมัน
ไม่มันตีบกูไป ตึงตึงตึงมันขี้ผ่านนั่นเองตัวนู้นไว้เมาเลยกู มาแกมึง นี่ว่าน้องรำนะดิน้องรำรุ่งนอนน้อย
ก็นอนในห้องกันเรียบร้อยแล้วยังแต่โม่เรานี่จะผ่านนานี้กันนวล นู่นน้องพรทิพย์เขาเออน้องอาพรนู่นก็เข้าในห้องของ น้องรำนารินนารุ่ง
โอ้ น้องเดียวกัน
เออ
ไอ้ไส้ก็น้ำใจเรานี่
เอออย่างของเขา ก็นอนกันแค่เขาดู อืม อันนี้มึงกับกูนี่ ปันปื้อๆตองแรงอีเท่านี้นอนเอากันนะ
โอ้ไม่กันมึงจีบกูจีบกันนั่นแหละ ว่ายอมไหม
อ่ะ กันแย่งกันจีบแล้วไม่ได้เคยได้ท้องเอาสักคนหนึ่งตา
เอาไม่กูกูจะถือว่ากูมีเครดิตเหมือนกัน กูกันแรงเป็นเหมือนกันนี่กับยิงกัน ไม่ใช่อย่างแต่ของมึงของกูก็มีพร้อมไหมว่าอย่าวะ อืม กูต้องการอีนุกอีร้อยเหมือนกันเรา
ครับวันนี้จ้ะ
ทำเพื่อ
อืมจับเวลาคนหนึ่งชั่วโมงกัน
จับเวลาเพื่อ
จับเวลาคุยกับยิ่ง ว่าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงได้ใครจะมีที่เด็ดเอาผู้หญิงคนนี้ไปนอน
แล้วอะไรเป็นสัญญา
ตีทาดรายกันสักหน่วย มันไปตีไอ้ดังพลางพอครบหนึ่งชั่วโมง อันนี้เพราะว่าตรงนี้ไม่มีกูกับอีเท่านี้ก็ไม่ความว่ากูเป็นผู้มีที่เด็ด เอาอีเท่านี้ไปนอนได้แล้ว ก็ไม่ความว่ามึงไม่ต้องตามมึงไปนอนจากวาวได้เลย
แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีกูกับอีน้องเศร้านี้หนังอยู่ตรงนี้
ก็ไม่ความว่ามึงพาไปนอนเที่ยแล้ว กูก็ไม่ยุ่งของมึงต่อไป
เออได้ถ้าปะนั้น
เออ
ครับใครเล่นก่อนนะ
กูเลยเอาพวกเจ้าเรื่องเอา อันนี้มึงเล่นนะกายตรงเวลาอัน พอหนึ่งชั่วโมงที่ดังพลางแล้วกูที่ไปให้มึงมาชีพ
เออมึงอย่าล็อกเล็กกัน เออกูไปนั่งเล่นอากาอยู่
อืม
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไร
ชื่อมี่น้อง
ชื่อมีค่ะ
อันนี้
เออพี่ใหม่ไหน
มาแค่นี้มาวัด ที่หนังที่นอนตะแกงตองเองทางยังลุยมาเลยเอาไปไหนนี่ อันนี้ไหวอ่ะห้องนอนตะกอง
เออได้ค่ะได้ค่ะเออไม่ปลื้อค่ะ
ว้า เร็วถึงขนาดนั้นหนึ่งชั่วโมง นาคาเลยมาต้องเอ็นชั่วโมงหนึ่งตีเดียวจัง
อารุณากาได้แม่กลัวพักพอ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 กลัวพักบุงไปตั้งไอ้ลงเหลงนึง
นี่มึงกิโลอ่ะยัดแม่ บ้าแหละช่องนี้เว้ย นี่กิโลจังก้องไงไปเด้อ
ก็กูได้รู้ไปเลย ครับหน้าที่กูแล้วแล้วมึงอยู่นั่นแหละกูจัดการเองนะ ไอ้จัดช่วยจังน้องตายเลยพุ่งทีละพุ่งที แต่พุ่งที
ไอ้ไรไม่รู้
อ๋อ จัดมาต้านจึงอยู่ช่วยปากเลี้ยงชุบนาเขี้ยห้อยมาเลย อาเลือดนี่ ห้ามเกินก็ไปเลยตรงไหนนี่นี่เลยอย่าหลอกป้า นี่รวยได้ผู้ชายนี่มือไวตายปีละไม่รวยไรนี่ ก็ว่าอย่ายุ่ง ไม่ได้นะกรรมทุกข์แล้วผู้หญิงมันเสียวเข้าใจไหมน้องเสียว ดูดูไม่รวยได้เสียวนี่คือ
ว้า
แม่มชมบงมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ชาเหมือนกันลำเรื่องเหมือนกันนั่นหรอวะ
เอากล้องกูกูตรงเวลาเป๊กนึงไม่ต้องห่วง อืมเอ้น้องในห้องน้องอยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่อยู่ทางนี้ค่ะคุณต้องการนะค่ะ
ต้องการน้อง
เออแล้วเราพี่จะบริการไอ้น้องสักเท่าใด
ตามใจน้องตามได้น้อง ว้า เร็ววะ
อะไรไรดิ เรานี่จะได้หนักเลยนี่ ก็เรียกมาดูไอ้ ต้นตบจันเจ็บนั่น จมนี่ ในหลังนี้ไต่ห้องนี่ก็ได้เลยแต่แหละก็หนักแรงเตี้ยเอ้ยอุ้ย ตายแล้วก็หนักแรงกลุ่มตอนชาติ คนยิ่งเพื่อคนหนักแรงมันหมายควาดตัวนี้ อืม นี่ ห้อมคุ้งคุ้งคนหนักแรง เออเอน้องถึงแม้ว่าน้องจะรกรักรึงรังบันทึกอะกาพีเด่นน้องแล้วก็พียังสาบซึ้งคือว่าดูน้อง อ๋อมันแล้วกันนะ มาปักแรกกันแล้วมั้ย
อันนี้ห้องน้องอยู่ตรงไหนคือปิด อ่ะ
อ่าคือว่า อ๋อ อ่า อ๋อ
อันนี้
อ๋อไม่ปักแรกเลยเออ
มามาเร็วมาเร็วไป
ไอ้มีนะไอ้มีนะ ไอ้มี แข็งพนามีนะ มึงแข็งพนาไอ้แก เอา แล้ว นี่อีนัว ไม่รู้ แล้วใครมา ฮ่านัวไอ้เนื้ออยากไปนู้ โอ้ ตายไอ้เนื้อตายทุกไอ้ตะวันใช่ เวลาแย่งกันเป็นขีบติดเอาไม่ออกได้บ้าอยู่แล้ว เออกูว่าน่าตายนะ ต้องได้คนหนึ่งแน่นอนเออ งอนนรินนะพี่กายุนี่ก่อนนะพรก็ร้อง โอนาพี่รินเออ นรินกาอยู่นี่ก่อนผ่อนก็รองแต่สงสารน้องรินปี คุณอย่าหนีไปไหน ยามดึกดื่นเดือนดับลับลืมไปจะตั้งใหญ่น้องพร ยามเธอนอนเคียงชาย โอ้ยามเธอนอนเคียงชาย นำท่านผู้ชมมาพบกับดินแดนของพวกยักษ์พวกมาร พวกยักษ์พวกมารเป็นพวกไม่มีธรรมะไม่มีเหตุผล สิ่งที่ตัดสินปัญหาของยักษ์ก็คือกำลัง บุคคลผู้มีกำลังสูงส่งเป็นเจ้าแห่งนครโลกานคร ชื่อว่ายักษ์โมหัน แล้วก็มีภรรยาชื่อนางวาสัน วันนี้พร้อมด้วยลูกสาวเพ็ญศรีและคนใช้ คุยก็ด้วยสาระอันใดก็ติดตามดูต่อครับ มันจะก็กล่าวเล่าเรื่องถึงเมืองยักษ์ตั้งสำนักเชิงชิมริมบ้านพด นับปืนตีสี่หมื่นตารางไม่ในราชัยขึ้นชื่อ ลือไปจับหมด ไม่มีใครอ่านตานติดมาคิดคดไม่มีใครทรยศ กับจอมยักษ์ มันมีกฎในประเทศชาติรัฐท่านในเมืองมันแกล้งควาย ใช้ไม้ไหลดิกเออ โม่เราไม่ทอดพักใช่ ประชาชนยิ่งชายสบายหนักอุกกับหลักอาไม้กดไม้จับ ส่วนครัวควายใครไม่สร้างถ้าจับได้ข้างร่าง ให้อาซับ คืนเดือนแจงตามตายสั่งให้จับจิกปลาปิงในตับโทษถึงซับมือ เกิดเป็นชายอายุมากถ้าไม่หลักยิ่งใจไม่จริงเป็นชาย พวกอยากไม่นับถือ พอผู้ยิ่งตามทางกูสั่งให้ช่วยมือใครดึงดื้อพูดมาก ลากพาเลย พอแม่ยิ่งคนใดไปไปรองควองตาไม่ต้องแบบแผ่น ต้องขังแทนลูกเคย เกิดเป็นชายไม่บายิ่งสั่งยิ่งเลยเรื่องชมเชยมีตัว เพราะส่วนครัวนี้สำคัญ เกิดเป็นสาวสิบห้าปีถ้าไม่มีผู้เรียกค่าตัวเดือนละร้อย <laughs> ร้อยทั้งวันเออ ให้มีบัตรประชาชนพ้นสำคัญไปไทยกันพองามสิบสามปี อายุครบสิบห้าปีไม่มีผู้ต้องรอนตัวเรื่องเบียร์ นี่ต้องเสียภาษี เด็กสาวสาวใจเสียไอ้คนที่เบียร์ไม่มีเออ พอสิบสี่พาตัวอยากแหนมตามพวกลอย <laughs> เออนี่กฎหมายเมืองเรา มันแปลกนะดังที่เราอธิบายกันมา เออวันนี้พ่อมีเรื่องจะมาคุย กับลูกของพ่อ แล้วก็ภรรยาของพี่ เออพี่มีเรื่องอะไรหรือพี่หืม ไหนบอกให้น้องได้เข้าใจบ้างสิพี่ ดูวันนี้ท่าทางของพี่นะ ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เออก็คือว่า พี่หมายมั่นปั้นมือไว้นานแล้วสำหรับเรื่องนี้ว่าพี่จะต้องกระทำและพี่จะต้องปฏิบัติ คือจะเดินทางออกจากเมืองยักษ์เราไปยังเมืองมนุษย์โลกฮะ พ่อใช่ พ่อจะไปเมืองมนุษย์ใช่พ่อจะไปทำไมล่ะคะคุณพ่อ ฮะมนุษย์กับยักษ์นั้นไม่ถูกกันเหมือนขมิ้นกับปูนั่นละก็ใช่ พ่อรู้ดีว่าไม่ถูกกัน แต่มันอยู่ในลักษณะจำเป็น พ่อจะต้องเดินทางไปสืบหามนุษย์สิบสองนรลักษ์มากินสักคนหนึ่ง นะเข้าใจไหม แล้วมันเป็นของดีอะไรกันนะพ่อที่พ่อต้องการจะเอามนุษย์สิบสองนรลักษ์มาเป็นอาหารกินสำหรับพ่อมันก็เป็นยาวิเศษของพ่อสิลูก ผู้หนึ่งคนใดชาวยักษ์ ใครได้กินมนุษย์ที่มีรูปร่างลักษณะสิบสองนรลักษ์ ผู้นั้นจะอายุยืนเป็นหมื่นปีสิลูก พ่อรู้มาจากไหนอะพ่อพ่อรู้สิลูก พ่อได้พบตำนานหรือว่าตำราของคนโบราณที่ได้เขียนเอาไว้ นะตำรานี้เขียนเอาไว้เป็นเวลา สามพัน ปีแล้วเขาได้เก็บเอาไว้ในหอสมุดแห่งชาติพ่อค้นพบ พ่อก็เลยอยากจะไปหามนุษย์สิบสองนรลักษ์มากินเป็นอาหาร และพอจะได้มีอายุยืนเป็นหมื่นปีไง โถพ่อหนูไม่อยากให้พ่อไปหรอก พ่ออย่าลืมมนุษย์ตัวเล็กแต่เขามีสติปัญญานะพ่อ พ่อจะโดนอันตรายจากมนุษย์ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง อยู่เมืองด้วยแม่กันแล้วกันนะ เออแล้วพ่อจะกลับเมื่อไหร่ล่ะ ก็พบมนุษย์เมื่อไหร่พบคนที่ต้องการเมื่อไหร่พ่อจะนำกลับมาเมื่อนั้น เอองั้นขอเชิญพี่เดินทางโดยสวัสดิภาพ เออนี่ นายดิก
ขอรับ
ขอให้แกไปเป็นนายประตู
เฝ้าประตูอ่ะ
มันผู้หนึ่งคนใดผ่านเข้ามาในประตูผ่านเข้าเมือง มึงจัดการตามระเบียบ นะหน้าตาไม่เหมือนกูห้ามผ่านเข้าในราชวังตอนเวลาที่กูไม่อยู่เข้าใจไหม
อืมกราบทูลลาไปยังไง
ดีใจนักมันรีบปรากจากปรางทอง รีบเมียงมองจากปรางแก้วมณีใจ วันพัวไปใจกองจะมากมาย มาอ้วนปักกายยังคำหนึ่งถึงสามี ลูกสาวอยากแอมพอแต่ไม่ควัง เอ้ยนะทูหนู นะพอไม่ควังยังบังอาจจะเสียชาติเจ้ายักษ์ เรากลัวพอหมดศักดิ์ศรี นอนในห้องกอดหมอนเทวีดึกคืนนี้ยามซับ นู่นองลับไม่ลง จอมยักษ์บักพักวันนี้จากประเทศ พ้นจากเขตราชัยเข้าในพระยอง เดินลัดตัดทางมากลางดงยักยงรีบรถไม่หยุดได้ เยอะอย่างกรกยกบาตาครับป๊อปป๊อปเรียบเลียบมาตามเชิงวังใหญ่ ถึงท่านทิ้นบ้านนี้เป็นบ้านของผู้ใด สุนัขใครยืนชมนิคมคำดีคงจะเป็นบ้านคนรวย มองเราสวยสง่า เอ บ้านนี้หลังใหญ่โตเนี่ยฮะ คงจะบ้านเป็นคนบ้านคนร่ำคนรวยแน่ มาคงเป็นบ้านคนร่ำรวยนี่ดูแลสวยสง่า เจ้าของบ้านตามไขว่คว้าหน้าหน้าสี มากดสะดมเข้าไปในทันทีมันโชคดีมาพบมนุษย์ คนสิบสองนรลักนรลักที่อยากต้องการ เป็นกุมารสวยร่ามงามที่สุด ยกประทับเข้าขับไกลมันก็ไม่หยุด ในที่สุดรีบตะบึงหมายทั้งเมืองยักษ์ <laughs> เออได้มาแล้วมนุษย์สิบสองนรลักษ์ กูไปขโมยมันมามันนอนอยู่กับแฟนของมัน แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนอนคู่อยู่ด้วย หนุ่มรูปหล่อคนนี้เป็นหนุ่มสิบสองนรลักษ์ คราวนี้แหละกูจะได้กินหนุ่มคนนี้จะได้มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นหมื่นหมื่นปีเชียว เข้าไปในวังเดี๋ยวนี้ เอาหนุ่มผู้นี้ไปโชว์ ให้ลูกกูให้เมียกูได้ดูว่ากูมีความสามารถจริงสิ่งที่กูต้องการได้มาแล้ว <laughs> มาถึงทวารในประตู แล้วก็พักบานประตู มาเป้ยทวารบานเข้าสู่ราชตำหนัก เดินตะลดลาดยางกลางเมืองยักษ์รีบบักผักไปหาเมียรัก เมียก้องยักษ์ที่รอคอย พอข้าตั้งวังมาตั้งชายมนุษย์ มาข้าตั้งวันมาข้าตั้งวังมาเลยตั้งแต่ชายมนุษย์ โชคดีสุดนาทีสุดที่ได้ชายกุมาร <laughs> เห็นไหมลูก วาสันเมียที่รักของพี่ ตามที่พี่โมพี่พูดเอาไว้ ว่าพี่จะต้องไปเอามนุษย์หนุ่มสิบสองนรลักษ์มาเป็นอาหารมาเป็นยาวิเศษ เอามาให้จนได้บัดนี้พี่ได้มาแล้ว นี่แหละลูกมนุษย์สิบสองนรลักษ์ พอมีความสามารถไหมลูกเอ๊ะเออแล้วพ่อได้เข้ามายังไงเนี่ยพ่อพ่อขโมยเข้ามาสิลูก ขณะตอนที่เขากำลังนอนหลับกันอยู่ เออคงจะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคน นอนกอดกันอยู่กลมใช่ แล้วทำไมตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นนะพ่อตอนนี้พ่อกดสะดมเขาไว้ด้วยมนต์คาถาของพ่อ คลายมนต์คาถาที่พ่อกดสะดมเอาไว้เถอะพ่อลูกอยากจะรู้ว่าเขาเป็นใครกัน นะเขามีลูกมีเมียหรือยัง อ่ะ พ่อจะ คลายมนต์กดสะดมออกเดี๋ยวนี้เนี่ยลุกขึ้นธรรมนุม โอ้โอ้ย เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันนะเนี่ย ที่ไหนกัน <laughs> ไม่ต้องตกใจ ที่นี่คือกรุงโลกานคร เป็นเมืองของพวกยักษ์เรานี่ชื่อยักษ์โมหัน นั่นเมียเราชื่อนางยักษ์วาสัน แล้วก็ลูกสาวเรา เพ็ญศรีไงล่ะ แล้วเรา คุณพาผมมาทำไมที่นี่เหรอครับเนี่ย อ้าวพามาทำไมอ่ะก็พามากินละสิ พวกยักษ์มันต้องกินมนุษย์เนี่ย แล้วผมผิดอะไรที่กินผมมาเนี่ยแกไม่ผิด แต่แกน่ะเป็นมนุษย์สิบสองนรลักษ์ แกดันมาเสือกมาเป็นยาวิเศษของฉันเนี่ย ในเมื่อฉันได้กินแกแล้วฉันจะอายุยืนนับเป็นหมื่นปีไงโถโถโถคุณครับไม่จริงหรอกผมไม่ได้เป็นยาสำหรับคุณ ไงไงผมจะไม่ยอมให้คุณกินเธอเธอช่วยพี่ด้วยเอ๊ะปล่อยฉันสิ แน่ สำออย ขอความช่วยเหลือไปกอดลูกสาวฉัน เออพ่อจ๋าพ่อทำไมลูกแล้วพ่อจะกินเขาเมื่อไหร่เนี่ยจะกินวันนี้เลยอ่ะ โถคุณพ่อ เป็นเป็นสี เธอเธอช่วยช่วยช่วยฉันด้วยนะ ไงไงอย่าให้พ่อของเธอกินฉันนะ ฉันฉันฉันขอร้องเธอ สงสารฉันเถอะ ฉันไม่เอานะ ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก ลุกขึ้นนะไงไงฉันจะช่วยเหลือคุณเอง ขอบใจเธอมาก พ่อขาพ่อ พ่อจะกินหนุ่มนามนั้นคนนี้นะคะคุณพ่อหนูขอร้องค่ะอย่ารีบกินสิคะ พ่อจะต้องประกาศให้ชาวยักษ์ได้รู้กันทั่วเมือง ให้พ่อประกาศ ให้ชาวยักษ์ได้รู้กันทั่วเมืองใช่ ประกาศว่าไงลูก ว่าตอนนี้พ่อได้มนุษย์สิบสองนรรักษ์มาแล้ว ถ้าใครจะกินก็มากินกัน แต่ต้องขายคำละหนึ่งหมื่นบาท กินคำเดียวหรือหลายคำก็ หมายความว่ามันก็หนึ่งหมื่นบาททั้งนั้น เข้าใจไหม แล้วเราจะได้มีเงินทองเยอะแยะไงพระหนุ่มคนนี้ เออแล้วก็ฉันว่าทางที่ดี พี่สมควรจะไป เชิญเกลอหรือว่าเพื่อนเกลอของคุณมาด้วยที่พี่ สหายของพี่นั่นแหละ จอมยักษ์พ่อนันทศักดิ์ไงโอ้เออจริงสินะ นันทศักดิ์เพื่อนรักของเรา เรารักกันมากเป็นสหายของพ่อ อืม ทีนี้เอางี้ก็แล้วกันนะ ว่าไงเลยครับคุณพ่อ พ่อจำเป็นจะต้องออกเดินทางจากเมืองของเรานะไปยังนครคีรีวงศ์ ซึ่งเป็นนครของเพื่อนรักเพื่อนเกลือพ่อคือสายนันทศักดิ์ เพื่อต้องการจะไปขอเชิญในสายนันทศักดิ์ มาได้กินมนุษย์สิบสองนรรักด้วยและจะได้อายุยืน เขาจะต้องรักเราแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมเพราะมีของดีแบ่งปันให้เพื่อนเนี่ยก็ถูกแล้วนั่นคุณพี่ สำหรับตัวพ่อหนุ่มคนนี้ หนูขอร้องหนูจะพาไปขังไว้ก่อน นะคุณพ่อไม่ต้อง เธอไม่มีส่วนมาเกี่ยวข้อง นายดิก
มาแนวครับ
แกนำหนุ่มคนนี้ไปขังเอาไว้ก่อนนะ ให้ข้ามาถึงจะได้เบิกตัวพาไปกิน
เรียบร้อยก็ครับ
โถจะพาผมไปสิปล่อยผมนี่เพนสีเพนช่วยพี่ด้วยเพนเพนขาเฮ้ย อะไรกันวะ อีนางลูกคนนี้มันมันชักจะไงไงพี่คนแล้วนี่หว่า ก็ลูกที่จะสงสารนี่ครับคุณพ่อ สงสารก็ไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่พี่ของเธออืม เออแล้วพ่อจะไปติดตามเกลอของพ่อเมื่อไหร่ไปวันนี้ สองสามวันแล้วพ่อคงจะกลับ นำเกลอของพ่อคือนันทศักดิ์ให้มาร่วมกินมนุษย์สิบสองนรักคนนี้อันนี้จะได้มีอายุยืน งั้นก็เชิญพี่เดินทางนะเมียจะรอคอยอยู่ทางนี้พี่ไปอย่าช้าอืมพี่ไปก่อนแล้ว มาคิดจัดมันจะจากจากปรางทรง นะ มันมงมันมงตรงจาก